ยกแล้วขยับห่างออกมา ยก ก็ดู บ่อหลอมละลายเป็นหลัก นะครับถ้ารอยต่อห่าง นะครับมันก็จะหลอมง่าย ถูกไหมครับถ้าห่างเนี่ยสักครึ่งมิลเนี่ย บ่อหลอมละลายจะ ดีกว่าต่อชิด คือมันหลอมได้มากกว่าก็คือมันมีระยะก็เรียกว่าระยะต่อระหว่างชิ้นงาน นะห่างออกมากก็ยิ่งหลอมดี ก็ใช้เวลาในการอาร์คสั้นลงถูกไหมครับพออาร์คลงไปมันก็หลอมเลยนะลวดก็เติมได้เล็กน้อยก็ถอนออก ครับแต่ว่าถ้ามันมีระยะต่อห่างนะปัญหาก็คือคุณจะไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อเนื่องได้ ต่อเนื่องไม่ได้อยู่แล้วแต่เชื่อมเป็นจังหวะเนี่ยก็ต้องทิ้งระยะเวลา นะให้เย็นตัว นะครับแล้วก็เติมยก
เนี่ยเรียนนั่งเลยครับ
สังเกตนะครับ
ป่านั่งเลย
ระยะเขาเรียกว่า
จะหายดีแล้ว
ความเร็วในการป้อนเนี่ยไม่คงที่แน่นอน
เพิ่งออกจากโรงพยาบาล
นะถ้าดูจากบ่อหลอมละลายยิ่งยาวมากเท่าไหร่นะ ความเร็วก็จะต้องช้าลงความเร็วในการเติม ถูกไหมครับระยะเวลาหยุดจะมากกว่า หยุดอาร์คอ่ะจะมากกว่า เพราะว่าคุณต้องการให้มันเย็นตัวเพราะความร้อนมันสะสมมาเรื่อยถูกไหมฮะ2 จุด 3 จุด 4 จุดนะความร้อนก็จะสะสมมาเรื่อยเพราะงั้นคุณจะใช้ความเร็วคงที่ไม่ได้ ในการ เชื่อมแต่ละบ่อหลอมละลาย เนี่ยคุณจะจึ๊บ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 อย่างนี้ไม่ได้ถูกไหมครับแล้วก็สังเกตบ่อหลอมละลายถ้ามันนั่นก็เติม จะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบ่อ เนี่ยมันก็จะสามารถสร้างเป็นเกล็ดแนวเชื่อมขึ้นมาได้ กรณีคุณต้องการแนวเชื่อมที่มันเป็นเกล็ด มันกว้างแล้วหยุด อย่าไปฝืน ถ้าฝืนคุณได้แน่นอนนะครับหลอมทะลุคุณเจอแน่นอน เนี่ย ไม่ฝืน ไม่ฝืนอาจจะเชื่อมไม่ได้อย่างเดียวก็คือมันก็จะเกิดปัญหานี้ขึ้นมานะครับเรื่องการหาปัญหาการหลอมทะลุ นี่มันก็เกินไป นะครับมันปิดได้นะครับแต่ว่ามันก็จะใช้เวลานาน ถูกไหมครับอาจจะต้องหาเนื้อมาเติม นะครับ
เอาหางไว้
หาเพิ่มเนื้อเข้าไป
เขาบอกหาเนื้อ
ฮะ
หาเนื้อมาเติมอาจารย์บอก
หาเนื้อลวดก็มาเติม
เยอะลวดเยอะ
ลวดก็มาเสริม
พอมีครับเนื้อ
บานเลย
<laughs>
แต้มเติม
ส่วนถ้าไม่ใช้ลวดเติมมันก็ทำได้นะครับแต่มันจะช้า นะครับก็ค่อยๆ
เทียน้อยเทียหน่อย
เติมไปเป็นจังหวะเป็น
ลามเทียหน่อย
จังหวะนะครับ
เปิดทะลุอีก
เติมไปเรื่อยๆ ครับ
เติมไม่เต็ม
แนวมันก็จะนูนขึ้นมา แต่ถ้าทำให้หลอมไม่ดีแนวนูนขึ้นมาเราเจียออกมันก็เป็นเนื้อเดียวกัน ครับก็เติม
ให้มันติดก่อนใช่ไหม
เป็นเนื้อเดียวกันได้แต่จะใช้เวลามากกว่าแล้วก็สิ้นเปลืองลวดเพิ่มขึ้น คุณต้องเชื่อมหลายหลายรอบขึ้นเข้าใจไหมฮะคุณต้องอาร์คหลายรอบขึ้นมันก็ต้องเพิ่มทั้งเวลาทั้ง
ติดรู
เพราะนั้นก็ทำให้มันจบตั้งแต่ขั้นตอนแรก